สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อได้ประกอบไม่เป็นนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะพามารื้อเจ้ารอก ABU REVO MGXTREME นะครับรอกตัวโปรดของน้าหนวดนี่เองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรอกที่อายุเก่าแล้วแหละนะครับแต่ว่านำมาใช้งานแล้วก็โครงสร้างภายในอุปกรณ์ภายในเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับน้าหนวดเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าภายในเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะไม่เคยเห็นภายในแบบว่าโดยละเอียดนะนอกจากการทำสีครั้งแรกนะที่เคยทำไปหลังจากนั้นก็ไม่เคยแบบตอนนั้นก็ยังกลัวๆกล้าๆที่การที่จะรื้อภายในทั้งหมดออกมานะครับอ่ะเนี่ยโดยรอบของมันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรอกที่มีเดี๋ยวนะเขาบอกว่าเท่าไหร่นะอ่ะมีแบริ่งสิบเมตรนะครับแล้วก็ อ่าเกียร์ ratio เจ็ดจุดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลนะครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเก้า กรัมนะอันนี้ก็เป็นสเปคกระดาษที่น้าหนวดน่าจะเคยทำรีวิวไปแล้วแหละนะครับลองไปหาตามชมกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปชมนะครับว่าการรื้อในครั้งนี้นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เอฟ ซี หลายๆคนจะได้เห็นกันสำหรับเจ้า ABU REVO MGXTREME เนี่ยหน้าตาภายในของมันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในยุคเมื่อ เก้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมานะครับอ่ะไปเดี๋ยวน้าหนวดพาไปชมกันครับอ่ะโอเควัยรุ่นเรามาดูกันนะครับว่าโครงสร้างภายในนะครับของ ABU REVO MGXTREME เนี่ยนะครับถือว่าเป็นรอกที่นะครับอายุก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับมี เก้าถึงสิบ ปีนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ที่น้าหนวดได้มาเนี่ยน้าหนวดเคยทำรีวิวไปแล้วแหละนะครับก่อนหน้านั้นนะครับรีวิวทั้งเรื่องของแกะกล่องรีวิวเรื่องของการใช้งานด้วยนะครับเบื้องต้นนะครับก็ลองไปหาย้อนชมกันได้วันนี้มาดูนะครับโครงสร้างภายในซึ่งหลังจากที่ได้ถอดออกมาแล้วเนี่ย รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันนะว่าเออโครงสร้าง รายละเอียดมันน้อยดีเนาะเออมันน้อยดีมันไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ไล่เลยก็คือด้านซ้ายตัวนี้นะครับก็เป็นตัวชุดนะครับปิดหัว เสานะครับแล้วก็ตัวล็อกแขนหมุนด้วยนะครับ ถัดไปก็เป็นแขนหมุนนะครับซึ่งแขนหมุนของ ABU REVO MGXTREME เนี่ยพื้นฐานเลยเขาจะให้มาก็เป็นแขนคาร์บอนอยู่แล้วนะครับนี่มีคาร์บอนมีแหวนนอกแหวนในนะครับอันนั้นหนวดลืมมาออกนะครับแหวนนอกแหวนในหมายถึงว่าแหวนด้านหน้าแหวนด้านหลังนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดชุดเฟืองนะครับที่ไล่ไปเลยแล้วกันนะครับชุดเฟืองตัวนี้เป็น งานอลูมิเนียมนะครับเบามากนะครับเพราะว่ารอกตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดกรัมเท่านั้นเองนะครับเออนะน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดกรัมเท่านั้นตัวนี้เป็นอ่า spool เอ้ยไม่ใช่ spool ดิเป็นเฟืองอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีเบรกผ้าเบรกคาร์บอนอยู่แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ฝาปิดผ้าเบรกแค่นั้นเองนะครับฝากดนะฝากดผ้าเบรกนะครับตัวนี้เป็น ตัว ลูกปืนกันกลับนะครับนี่ลูกปืนกันกลับนะแล้วก็เป็นบูชนะครับบูชสวมไปที่เสานะครับเสาของตัว แกนหมุนนะครับแหวนบรรดาแหวนพวกนี้นะหนวดแปลกใจมากมันมีน้อยมากเลยนะครับมันจะมีแหวนรองอยู่แค่นี้เองนะครับตัวนี้เป็นคลิกเสียง Star d a c นะครับตัวนี้ แล้วก็มีแหวนสปริงนะครับชุดหนึ่งนะครับต่อด้วย Star d a c นะครับด้านด้านขวาตัวนี้เป็นกระจังครอบข้างนะครับครอบข้าง ฝาห้องเกียร์นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็น ชุด อะไรนะตัวปรับคอน spool นะครับก็จะมีคลิกเสียงนะครับแล้วก็จะมีตัวลูกปืนนะครับลูกปืนอยู่ด้านบนนั้นหนวดแกะไว้นี่ลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนอยู่หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีตัวยางนะครับ ยางกันคลายนะครับนี่ยางกันคลายที่ ฝาปรับคอน spool นะครับแล้วก็สปริงล็อกนะครับ ส่วนน็อตเนี่ยนะครับน็อตจะมีอยู่แค่ สามสี่ ตัวเท่านั้นเองนะครับเป็นน็อตสีดำนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยลักษณะไม่เหมือนกันเลยนะครับนี่ให้ดูนะครับ ลักษณะมีอยู่ สามสี่ ตัวซึ่งแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยสักตัวต้องบอกก่อนนะไม่เหมือนกันเลยสักตัวแล้วก็ ABU MGXTREME ตัวนี้มีจุดที่เติมจาระบีด้วยนะครับส่วนใหญ่ตัวท็อปของ Abu เขาจะมีจุดเติมจาระบีให้นะครับอ่า ส่วนนี้ที่เป็นแกนครับแกนที่จะเปิดฝารอกนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแกนด้านในก็จะมีสปริงนะครับมีสปริงมาขัดกับตรงนี้อยู่นะครับอ่านะ แล้วก็มาที่ตัว spool นะครับ spool ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเจาะไล่เบาเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ มีตัวเม็ดลานะครับซึ่งน้าหนวดได้เคยทำคลิปไปแล้วออกไปสองเม็ดแล้วนะครับแล้วก็มีลูกปืนที่ตัว spool นะครับด้วยนี่นะส่วนตัวฝา เดี๋ยวนะอันนี้ฝาด้านฝาด้านปรับหน่วงนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนี่ฝาด้านปรับหน่วงมันก็จะมีแค่ ตัวปรับเขาเรียกว่าให้ตัวเม็ดลามาสีแบบแบบหนักหรือแบบเบาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีลูกปืนอยู่หนึ่งเม็ดนะครับนี่คือด้าน ด้านฝาปรับฝาปรับหน่วงนะ อ่าส่วน ตัวเฟรมกลางนะครับตัวเฟรมกลางนี่นะครับตัวปากนกกระจอกตัวนี้นะครับไอ้เฟืองนกกระจอกตัวนี้ ไม่ใช่โลหะนะครับน่าจะเป็นกราไฟต์นะครับน่าจะเป็นกราไฟต์ถ้าน้าหนวดคาดการไม่ผิดนะเพราะว่าวัสดุมันเบามาก นะครับแล้วก็มีประเก็นหนึ่งชิ้น นะครับนี่มีประเก็นหนึ่งชิ้นประเก็นผ้าเบรกหนึ่งชิ้น นะครับแบบนี้นะ มันเป็นผ้าเบรกประเภทไหนไม่รู้นะอืมแล้วก็โครงสร้างภายในมีแค่นี้เองนะครับนี่นะครับแล้วก็เฟืองตัวหนอนเป็นโลหะนะครับโลหะเบาด้วยนะจะเป็นอลูมิเนียมเนี่ยน้าหนวด คาดการเพราะตัวนี้ไล่เบาจัดนะครับไล่เบาจัดจากทางโรงงานนะไล่เบาจากทางโรงงาน อ่าข้ามไปหนึ่งตัวตัวนี้เป็น เฟือง pinion นะครับอ่า เฟือง pinion นะครับซึ่งจะมีแกนแกนตัวแทงเฟือง pinion อยู่ด้วยเพราะว่าตัว spool ของมันเนี่ยเป็น spool สั้นนะครับ spool แกนสั้นนะ แล้วก็มาที่ตัวฝาห้องเกียร์นะครับนี่ฝาห้องเกียร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับอย่างตัวยางที่น้าหนวดบอกนะครับยางที่บอกไปตอนแรกยางกันคลายนี่ก็เอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวช่องใส่ลูกปืนของด้านฝาปรับคอน spool นั่นเองนะครับเนี่ยไม่มีอะไรนะครับวัสดุตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับน่าจะเป็นคาร์บอนนะเออ นะแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นโครงสร้างภายในซึ่ง อ่าหลายๆครั้งที่รื้อรอกออกมาเนี่ย อืม เท่าที่เคยเห็นนะตัวนี้ อุปกรณ์น้อยมากนะครับอุปกรณ์น้อยมากแล้วก็ทำความเข้าใจง่ายมากกับอุปกรณ์ในเรื่องของรอกหยดน้ำสำหรับ ABU MGXTREME ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเท่าที่เคยรื้อมานะครับก็เดี๋ยวยังไงจะ สำหรับฝาสองข้างนี้เดี๋ยวนั้นเราจะไปทำสีใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า สีด้านเนี้ยมันไปซ้ำกับรอกตัวหนึ่งของน้าหนวดนะครับเดี๋ยวจะทำสีใหม่เป็นลาย Supreme นะครับรอติดตามชมผลงานกันด้วยแล้วกันนะครับเร็วๆนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ชมกันนะครับลาย Supreme ตอนนี้กำลังสั่งของมาอยู่นะครับให้มันเป็นเขาเรียกว่าคงคอนเซปต์นะแดงแดงดำอ่าแดงดำประมาณนั้นแหละเออแดงดำเนี่ยสวยดีนะครับก็นี่ก็เป็นโดยรวมทั้งหมดนะครับของอุปกรณ์ภายในนะครับที่ผ่าออกมาแล้วนะครับของ ABU MGXTREME นะครับก็มี หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้าหนวดแยกออกมาให้ดูกันที่เหลือมันก็อยู่ที่ตัวมันนะครับเพราะว่าน้าหนวดไม่ได้เอาออกมาเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องออกมาหรอกนะครับขนาดนี้นะครับเหลือแค่นี้เอง นะนี่นี่เป็นเฟืองตัวหนอนนะครับก็ลายไกด์ก็เป็น ไม่แน่ใจเป็นซิลิคอนชุบหรือเปล่าหรือเป็นทองเหลืองนะครับเออ นะประมาณนี้เลยอ่ะนะก็เอามารื้อให้ชมกันแล้วนะครับสำหรับ ABU MGXTREME นะครับถูกใจไม่ถูกใจก็คิดว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครๆหลายๆคนนะแล้วก็น่าจะนำไปต่อยอดกันได้ในเรื่องของการที่จะนำไปตกแต่งรอกกันนะครับสำหรับใครที่มีรอกรุ่นปีเก่าๆที่เกิดความสงสัยเนี่ยนั้นหนวดก็เอามาแกะมาถอดให้ชมกันแล้วแหละนะครับประมาณนี้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับมีคอมเมนต์ตรงไหนหรืออยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับรอกนะครับรุ่นไหนก็บอกมาอีกทีแล้วกันนะครับถ้ามีจะทำให้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็จะพยายามไปหามาให้นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย